สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Looknu Life Style ค่ะเย้ มาพบกันอีกคลิปนะคะ วันนี้ค่ะหนูอยากจะมารีวิวการสักครั้งแรกในชีวิตค่ะ ทุกคน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หนูคิดมานานพอสมควรแล้วนะคะ คือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มันมีศิลปะ การที่เราจะ เอาอะไรแบบว่ามาอยู่กับตัว มันต้องผ่านการไตร่ตรองการคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วว่า ฉันจะทำสิ่งนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ฉันชอบนะ เอางี้ดีกว่า หนูต้องเล่า ลึกลงไปนิดนึง เมื่อก่อนนะคะ เราก็เคยเป็นคนที่ มองคนจากภายนอกเนาะ มองคนที่สักว่า เฮ้ย จะต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยอะ คือเราเคยติดภาพจำแบบนั้นมาใช่ไหม แต่พอเราได้มาสักจริงๆอะ ความรู้สึกที่แบบจะอธิบายว่ายังไงอะ มันเป็นความเจ็บที่โคตรสวยงาม มันเป็นความเจ็บที่โคตรมีความสุขอะ มันทำให้หนูเข้าใจในสิ่งสิ่งนี้เลย แล้วพอสักมาเสร็จใช่ไหมคะ เราก็คิดต่อไปแล้วว่าเราอยากจะสักอะไรเพิ่มอีก ทุกคนมันเป็นแบบนี้จริงๆ อันนี้ค่ะรอยสักอ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะเดี๋ยวเราจะ เอาคลิปให้ดูนะคะว่าเราสักที่ไหน แล้วก็ลายอะไรอย่างชัดเจน มันสวยมาก มันดีมาก แล้วมันก็มีความหมายกับหนูมากๆ ถ้าใครที่แบบว่ากำลังแบบลังเลใช่ไหมคะ อยากได้มุมมองก็ หนูเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ หนูก็ตอนแรกใช่ไหมคะ เราก็หา ว่าเราอยากจะสัก แบบไหนดี ฟอนต์แบบไหนดี พอเอาเข้าจริงๆ เราก็ต้องไปเลือกที่ร้าน ที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุด มันเข้ากับเรามากที่สุด และมันมีความหมายกับเรามากที่สุด ไอ้ที่เลือกไปจากที่บ้านอะนะ ไม่มีอันไหนเลยที่ใช้เลย เพราะว่าช่างเขาจะออกแบบให้เราด้วยค่ะ แล้วการเตรียมตัวนะคะ ไม่มีอะไรเลยคือพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ ทานข้าวไปด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราสักเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูแล อย่าเพิ่งโดนสบู่นะคะ 7 ถึง 14 วัน ตามที่ร้านแนะนำมานะคะ แล้วก็เวลาล้างค่ะสำหรับหนูอ่ะ หนูจะใช้น้ำอุ่นล้าง อย่าใช้น้ำร้อนนะ ใช้สำลีชุบน้ำเกลือค่ะ เช็ด แล้วก็ซับด้วยกระดาษทิชชู่ให้แห้ง แล้วทาครีม แต่ของหนูก็คือแบบไม่มีอาการคัน ไม่มีอาการอะไรเลย คือแผลมันสวยสดงดงาม มันทำให้เราแบบเปิดโลกกว้างขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าพี่เพื่อนนะคะ สนใจนะคะ มองหาที่สักเนาะ ก็ ร้านที่หนูไปสักเนี่ยดีมาก เขาก็มี reference เยอะมากมายอะค่ะว่าพี่ๆเพื่อนอยากสักแบบไหน รูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เราสักไม่นานด้วย น่าจะประมาณ 30 หรือ 40 นาทีเนี่ยแหละ ไม่เกินนี้ แต่ถ้ามันเป็นฟอนต์ที่มัน ใหญ่ขึ้นหรือหนาขึ้นกว่านี้ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่เลย แต่ถ้าพี่เพื่อนแบบว่ามีใครแบบว่าสักมาแล้วอยากจะแบบ รีวิวอยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แชร์ประสบการณ์ว่าความรู้สึกตอนแรกที่เราไปสักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดีไหมคะ ดีไหมเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นลายที่2 3 4กันต่อไป <laughs> คือตอนนี้ก็คือคิดว่า เอ้ย ตรงนี้มันว่างเนาะ มันต้องจัดละปะ <laughs> นั่นแหละค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆวันนะคะ เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะกันนะคะ ขอบคุณทุกการ support ทุกการติดตามเสมอมาเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Looknu Life Style นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ